สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูไพโรจน์ ผาสุวรรณนะครับ ในรายวิชาเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ เรายังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ การเขียนโปรแกรมเพื่อแก้ปัญหา ในเรื่องการตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรม พึ่ง การดีบัก หนึ่งถึงหก นะครับ ในเรื่องนี้นะครับจะตรงกับมาตรฐานการเรียนรู้ที่ ว สี่จุดสอง ตัวชี้วัด ว สี่จุดสอง ป หกทับสอง ครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ อธิบายเกี่ยวกับข้อผิดพลาดของโปรแกรม ตรวจสอบและแก้ไขข้อผิดพลาดของโปรแกรม และสุดท้ายนะครับ เห็นความสำคัญและประโยชน์ของการตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมครับ เอาละครับ เด็กๆน่าจะมีประสบการณ์แล้วนะครับ เมื่อเราทำการทดลองเขียนโปรแกรมเรียบร้อยใช่ไหมครับ พอสั่งให้โปรแกรมทำงานหรือที่เรามักจะเรียกกันว่าการรันโปรแกรม แล้วผลลัพธ์นะครับไม่แสดงตามที่เราต้องการ นักเรียนจะทำอย่างไรครับ ใครเคยมีประสบการณ์ครับ ตอบคุณครูหน่อยครับ ทำอะไรดีเอ่ย ทำการตรวจสอบโปรแกรมทีละขั้นตอนอ๋อแสดงว่าทีละคำสั่งเลยใช่ไหมครับนะเพื่ออะไรครับ เพื่อหาว่าจุดใดนะครับมีข้อบกพร่องหรือข้อผิดพลาดเกิดขึ้น นะครับ แล้วถ้าเราพบเราจะต้องทำยังไงครับ ทำการแก้ไขให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ต้องกลับไปทำอะไรครับ กลับไปทดลองซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับ จนกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องนะครับ โอ้โห เยี่ยมมากๆเลยนะครับ แสดงว่ามีประสบการณ์แบบนี้เนี่ยหลายครั้งทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆช่วยกันบอกนิดนึงครับว่าการตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะครับ มีประโยชน์อะไรบ้างครับ ข้อแรก ประโยชน์ที่ได้รับคืออะไรครับ ได้ฝึกการสังเกต อันนี้แน่นอนครับ เพราะว่าเมื่อเกิดข้อผิดพลาดนะครับ ตัวโปรแกรมที่เราใช้งานอยู่นะครับ ไม่ได้บอกนะครับว่ามีจุดใดผิด เฉพาะเจาะจงลงไปเลยนะครับ อาจจะบอกว่าบรรทัดนี้ผิดนะ ชุดคำสั่งนี้ผิดนะนะครับ เราต้องคอยสังเกตดูอีกทีนะครับว่าจุดใดครับที่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น นะครับ มีประเด็นอื่นอีกไหมครับเด็กๆ ประโยชน์ที่ได้รับครับ ในเรื่องของการฝึกการคิดวิเคราะห์นะครับ การวิเคราะห์ก็คือการแยกองค์ประกอบต่างๆนะครับ แยกชุดคำสั่งออกมานะครับ หรือว่าแยกขั้นตอนการทำงานออกมานะครับ ดูซิว่า ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับเกิดในขั้นตอนใดในคำสั่งชุดใดนะครับที่เราใช้งานอยู่นะครับอีกสักหนึ่งประเด็นครับเด็กๆได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเราทำการตรวจสอบข้อผิดพลาดและแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับผลลัพธ์ที่เราได้นะครับจะเป็นผลลัพธ์ที่ถูกต้องแน่นอนครับเก่งมากๆเลยครับ คราวนี้ให้พวกเรานะครับร่วมกันวิเคราะห์สถานการณ์โจทย์นิดหนึ่งนะครับเด็กๆสังเกตดูนะครับเจ้าผึ้งน้อยของเรานะครับต้องเดินทางไปทำ ภารกิจต่างๆนะครับดูซิว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับแล้วคำสั่งที่อยู่ด้านข้างนั้นคิดว่าเป็นคำสั่งที่ถูกต้องไหมครับ สังเกตดูดีๆนะครับถูกไหมเอ่ยเมื่อเล่นนะครับไปข้างหน้าไปข้างหน้าเก็บน้ำหวานใช่ไหมครับแล้วก็ไปข้างหน้าสองครั้งแล้วก็เก็บน้ำหวานอีกครั้งหนึ่ง บางคนทำหน้านิ้วคิ้วขมวดคืออะไรลูก บางคนก็ยิ้มเหมือนจะถูกแล้วเหรอไม่มีข้อผิดพลาดเลยเป็นไปได้เหรอครับจริงไหมใครเห็นข้อผิดพลาดบ้างครับยกมือหน่อย น่าจะพบแล้วใช่ไหมครับถ้ามีข้อผิดพลาดข้อผิดพลาดอยู่ตรงไหนครับ โอ้คำสั่งมีหลายคำสั่งใช่ไหมเราต้องใช้วิธีอะไรนะลูกเหมือนก่อนหน้านี้ที่หนูตอบมาก็คือต้องทำการตรวจสอบทีละคำสั่งใช่ไหมครับอ่ะมาดูกันก่อนเลยครับจากตำแหน่งของผึ้ง นะครับเขาต้องเดินไปยังดอกไม้ก่อนใช่ไหมครับ การที่จะเคลื่อนที่ไปยังดอกไม้ต้องไปข้างหน้ากี่ครั้งครับ กี่ครั้งนะ ครั้งเดียวใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำสั่งที่ให้มาเขาไปข้างหน้าสองครั้งแสดงว่ามีหนึ่งคำสั่งที่ทำไมลูกเกินมาใช่ไหมครับว้าวสุดยอดเลยหมดหรือยังครับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นหมดหรือยัง คืออะไรลูกยังไม่หมดหรอตรงไหนล่ะ ตรงเก็บน้ำหวาน ก็น่าจะถูกหรือเปล่าครับ ตรงนั้นนี่คือรังผึ้งใช่ไหมลูกไม่ใช่เก็บน้ำหวานหรอเอถ้าไม่ใช่เก็บน้ำหวานแล้วจะเป็นคำสั่งอะไรนะ ช่วยกันแก้ไขหน่อยครับ จุดแรกก็คือต้องทำอะไรลูกลบคำสั่งไปหนึ่งคำสั่งใช่ไหมครับคำสั่งไปข้างหน้าเหลือเพียงคำสั่งเดียวนะครับ ส่วนเมื่อกี้เก็บน้ำหวานเปลี่ยนเป็นผลิตน้ำผึ้งนะครับเพราะการเก็บน้ำหวานเก็บที่ไหนลูกเก็บที่ดอกไม้โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ เห็นไหมครับว่าเมื่อเราทำการตรวจสอบนะครับชุดคำสั่งนะครับที่เราใช้งานอยู่นะครับทีละคำสั่งนะครับจะทำให้ทำไมลูกทำให้เราตรวจสอบนะครับพบเจอจุดที่เกิดปัญหาได้โดยง่ายนะครับแล้วเมื่อเราทำการแก้ไขปรับปรุงให้สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับการทำงานของทั้งหมดจะได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการนะครับโอ้โหเยี่ยมมากๆเลย คราวนี้มาดูสถานการณ์โจทย์โอ้โหอันนี้น่าจะซับซ้อนทีเดียวนะครับแต่สังเกตดูดีๆทั้งดอกไม้ และรังผึ้งทำไมครับ เหมือนจะมีรูปแบบคล้ายๆกันเลยนะนะครับมาดูในผังงานที่ให้มาหน่อยครับมีจุดเริ่มต้นนะครับไปข้างหน้านะครับหันขวาเอ๊ะหันขวาด้านไหนนะ คุณครูไม่คุ้นอ่ะเอ๊ะขวาด้านไหนนะลูกด้านนี้หรือด้านนี้นะนะครับเด็กๆลองสังเกตดูนะนะครับแล้วไปข้างหน้าครับแล้วก็ผลิตน้ำผึ้งแล้วก็หันซ้ายนะครับทำซ้ำห้าครั้งถ้ายังไม่ครบทำไมครับก็วนกลับไปทำซ้ำเรื่อยๆจนกระทั่งครบห้าครั้งแล้วก็จบการทำงาน นะครับเด็กๆพบเห็นอะไรบ้างครับมีจุดอะไรที่น่าจะเป็นข้อผิดพลาดในการทำงานของผังงานนี้ไหมสังเกตเห็นไหมลูก น่าจะ พบแล้วใช่ไหมครับตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ทำไมลูก คำสั่งบอกว่าให้หันขวาจริงๆแล้วผึ้งของเราต้องหัน หันซ้ายเหรอนะครับก็คือหันไปทางตรงกันข้ามใช่ไหมครับแล้วตำแหน่งที่หก จริงๆต้องหันกลับไปยังดอกไม้ดอกที่สองใช่ไหมครับนั่นคือการหันขวามือนะครับเพราะฉะนั้นสองจุดนี้เป็นข้อผิดพลาดที่เราพบนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำการแก้ไขนิดนึงนะครับต้องทำยังไงครับแก้ไขอย่างไรครับ แก้ไขคำสั่งหมายเลขสามใช่ไหมครับเป็นหันซ้ายนะครับแล้วคำสั่งหมายเลขหกแก้เป็นหันขวา นะครับแค่นี้การทำงานของผังงานของเรานะครับในกระบวนการออกแบบน่าจะทำไมครับน่าจะสมบูรณ์แล้วนะครับโอ้สุดยอดมากเลยครับ เป็นไงบ้างครับเด็กๆหลังจากที่เราได้เรียนรู้และฝึกฝนในตัวอย่างสถานการณ์แล้วนะครับเราจะพบว่าอะไรครับ การเขียนโปรแกรมนะครับบางครั้งก็อาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราวิเคราะห์สถานการณ์โจทย์นะครับจากจินตนาการของเราโดยการคิดเป็นลำดับขั้นตอนใน ในอะไรครับในความคิดของเราก่อนนะครับแล้วจึงเขียนออกมาเป็นลักษณะของอัลกอริทึมนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยถ้าเราสื่อสารผิดพลาดนะครับเวลาเขียนออกมาแล้วก็จะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นได้นะครับเพราะนั้นอันนี้ต้องระวังนะครับแล้วบางครั้งเนี่ยเราใช้คำสั่งที่ถูกแต่เราเรียงลำดับที่ทำไมครับสลับขั้นตอนกันไปเนี่ยผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะทำไมลูกไม่ถูกต้องไปด้วยนะครับเพราะนั้นวิธีการที่ต้องทำการตรวจสอบก็คือต้อง ตรวจสอบทีละคำสั่งนะครับค่อยๆตรวจสอบไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งพบข้อผิดพลาดและแก้ไขให้ถูกต้องนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับ เอาละครับคราวนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะมีกิจกรรมให้พวกเราได้ฝึกฝนนะครับให้พวกเราแบ่งกลุ่มนะครับตามความเหมาะสมเลยนะครับนะเด็กๆดูด้วยนะครับว่าอย่างน้อยในกลุ่มของเรานะครับจะต้องมีหนึ่งคนที่มีประสบการณ์นะครับในเรื่องของการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาฝึกปฏิบัติไปพร้อมๆกันนะครับ เอาละครับเด็กๆคราวนี้เราจะต้องลงมือปฏิบัติแล้วนะครับเมื่อกี้ที่มีการแบ่งกลุ่มกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นการเรียนในห้องเรียนเด็กๆก็เดินเข้าไปหากันได้เลยนะครับพร้อมที่จะทำตามคุณครูนะครับแต่เด็กๆที่แบ่งกลุ่มในการเรียนออนไลน์ก็สื่อสารกับเพื่อนๆทางช่องทางที่คุณครูกำหนดหรือพวกเรากำหนดเองก็ได้นะครับพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วมาดูขั้นตอนแรกเลยครับเปิดเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี ขึ้นมานะครับแล้วเลือกไปที่นักเรียนครับตรงไหนครับ ตรงรูปเจ้าผึ้งน้อยตัวนี้ใช่ไหมครับคลิกเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับกิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้นะครับเป็นคอร์สที่สามครับเลือกไปที่เจ้าซอมบี้เลยครับคอร์สที่สามนะครับเห็นไหม นะครับ แล้วเราเลือกไปที่เรื่องของผึ้งนะครับเพราะเราจะเรียนรู้ในเรื่องของการหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่าการการ debug นั่นเองนะครับเลือกไปที่กิจกรรมแรกเลยครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากิจกรรมแรกเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับ ว้าวอันนี้เป็น เจ้าผึ้งน้อยทำอะไรครับเด็กๆต้องเคลื่อนที่ไปยังดอกไม้ใช่ไหมครับแล้วก็ไปที่รังผึ้งนะครับแต่ละขั้นแต่ละตอนนะครับคำสั่งที่เขาเตรียมให้เราไว้นะครับดูซิว่ามีข้อผิดพลาดตรงไหนบ้าง นะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้เป็นการ debug นะครับเราต้องมองหาครับจุดใดที่มีข้อผิดพลาดปรากฏขึ้นนะครับต้องทำยังไงนะครับเด็กๆต้อง วิเคราะห์นะครับสังเกตทีละคำสั่งนะครับอ้าวเริ่มได้เลยครับ เอจากคำสั่งเนาะนะครับ เมื่อ เริ่มต้นนะครับไปข้างหน้านะครับไปข้างหน้าสองครั้งเก็บน้ำหวานนะครับแล้วไปทำอะไรต่อครับไปข้างหน้าอีกสองครั้งนะครับแล้วก็เก็บน้ำหวาน นะครับอืมก็น่าจะถูกเนาะนะครับเพราะที่ดอกไม้ก็มีน้ำหวานใช่ไหมลูกที่รังผึ้งก็มีน้ำหวานถูกใช่ไหม ใส่หน้าคืออะไรแสดงว่ามีบางอย่างถูกต้องบางอย่างไม่ถูกต้องใช่ไหมครับตรงไหนครับเด็กๆบอกคุณครูหน่อยครับ วิธีการตรวจสอบนะครับใน โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะครับเราสามารถคลิกไปที่เป็นขั้นตอนนะครับก็คือภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า step by step นะครับคือจะทำงานครั้งละหนึ่งคำสั่งนะครับเราจะเห็นได้ทันทีนะครับว่าเจ้าผึ้งน้อยของเราเนี่ยทำกิจกรรมอะไรไปบ้างนะครับในแต่ละคำสั่งนะครับมาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นก็คือเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ แล้วทำอะไรต่อครับ ครั้งที่สองก็เคลื่อนที่ไปยังดอกไม้ นะครับลองคลิกครั้งต่อไปครับ เขาก็จะทำอะไรครับเด็กๆ อ๋อแสดงว่าในขั้นตอนนี้นะครับมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับในขั้นตอนสุดท้ายนั่นเองเพราะถ้าเจ้าผึ้งเดินทางไปถึงรังผึ้งสิ่งที่เขาจะต้องทำไม่ใช่การเก็บน้ำหวานครับแต่เขาต้องทำอะไรครับต้องไปผลิตน้ำผึ้งนะครับแล้วก็เก็บไว้ในรังผึ้งนั่นเองนะครับเพราะนั้นเราจะต้องทำอย่างไรดีครับ พบคำสั่งที่ผิดพลาดแล้ว เราก็ทำการแก้ไขใช่ไหมครับจากคำสั่งเก็บน้ำหวานแก้ไขเป็น ผลิตน้ำผึ้งนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับ หลังจากแก้ไขเสร็จแล้วจบเลยไหมครับเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ใช่ไหมครับเราต้องทำการเริ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อตรวจสอบผลลัพธ์นะครับเอาละครับหลังจากที่คุณครูพาพวกเราได้ทำกิจกรรมไปแล้วนะครับคราวนี้ถึงเวลานะครับที่พวกเราจะต้องทำกิจกรรมเพิ่มเติมนะครับเพื่อฝึกประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้ในกิจกรรมตรงนี้นะครับ หลังจากที่พวกเราแบ่งกลุ่มเรียบร้อยนะครับคราวนี้นะครับมีกิจกรรมที่เหลืออยู่นะครับในบทเรียนที่สิบสี่ให้พวกเราเริ่มทำตั้งแต่การดีบักหนึ่งจนถึงหกเลยนะครับ พร้อมแล้วลงมือปฏิบัติได้เลยครับ เอาละครับนักเรียนเดี๋ยวเรามาร่วมกันปฏิบัติกิจกรรมนะครับ เริ่มต้นนะครับเข้าไปในเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี ครับ แล้วก็มาเลือกที่หมวดนักเรียนนะครับสังเกตเจ้าผึ้งตัวสีสดใสตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้นักเรียนเลื่อนลงด้านล่างครับ เลือกไปที่คอร์สสามนะครับ ในกิจกรรมนี้นะครับให้เราเลือกไปที่บทเรียนที่สิบสี่นะครับ ในเรื่องของผึ้งการดีบักนะครับให้เราเลือกที่บทเรียนแรกเลยครับ พร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วคลิกได้เลยครับ ในกิจกรรมนี้เขาให้เราทำอะไรนะมาดูภารกิจกันนิดนึงนะครับ บล็อกเหล่านี้สร้างความรำคาญให้ฉันจริงๆ คุณสามารถแก้ไขได้ไหมนะครับเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการการดีบักนะครับหรือการค้นหาข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ คลิกที่ตกลงครับ เดี๋ยวขอขยายหน้าจอให้ใหญ่นิดนึงนะครับ ตอนนี้เราเห็นนะครับในภารกิจตรงนี้นะครับจะมีผึ้งนะครับที่จะต้องเดินทางไปยังดอกไม้นะครับแล้วก็รังผึ้งนะครับตัวเลขที่กำกับอยู่นะครับก็คือจำนวนนะครับที่จะต้องทำอะไรครับทำภารกิจใน ดอกไม้แล้วก็รังผึ้งเหล่านั้นนะครับมาลองดูก่อนนะครับว่าจากสถานการณ์ที่เขาให้มานะครับคำสั่งต่างๆนั้น มีข้อผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นนะครับให้คลิกไปที่เริ่มได้เลยครับ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างครับ สังเกตเห็นว่าผึ้งนะครับเมื่อเดินทางมายังตำแหน่งของดอกไม้นะครับปฏิบัติภารกิจได้ถูกต้องใช่ไหมครับ แต่พอเดินทางมาถึงตำแหน่งของรังผึ้งแล้วเกิดอะไรขึ้นครับสังเกตตัวเลขนะตัวเลขยังคงเป็นหนึ่งอยู่นะครับ ให้เราพิจารณาดูในส่วนของคำสั่งครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ในคำสั่งนะครับเราจะพบว่าคำสั่งสุดท้ายนะครับเป็นคำสั่งเก็บน้ำหวาน เอ๊ะคำสั่งเก็บน้ำหวานนั้นเราจะเก็บน้ำหวานจากอะไรครับเด็กๆ จากดอกไม้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อไปถึงรังผึ้งเนี่ยภารกิจไม่ใช่การเก็บน้ำหวานครับเพราะนั้นต้องเปลี่ยนก่อนเนาะ เปลี่ยนจากเก็บน้ำหวานเป็น ผลิตน้ำผึ้งนะครับ อ่าเยี่ยมมากๆเลยนะครับ คราวนี้ ลองดูผลลัพธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตอนนี้ภารกิจของเราลุล่วงหรือยังนะครับ ให้คลิกไปที่ตั้งค่าใหม่ครับ พร้อมไหมครับเด็กๆถ้าพร้อมแล้วคลิกไปที่เริ่มครับ ว้าวสุดยอดเลยนะครับเราสามารถผ่านด่านได้แล้วนะครับเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีคุณทำปริศนาที่หนึ่งได้สำเร็จแล้วนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราลองทำกิจกรรมพร้อมๆกันอีกสักหนึ่งกิจกรรมนะครับให้คลิกที่ไปต่อได้เลยครับ ไปสู่กิจกรรมถัดไปนะครับเดี๋ยวครูโจขยายก่อนนะครับ ในภารกิจนี้นะครับเขาให้ช่วยผึ้งนะครับเก็บน้ำหวานจากเกสรและทำน้ำผึ้ง นะครับสังเกตในภาพนะครับ เจ้าผึ้งน้อยของเรากำลัง บินอยู่นะครับบินอยู่ใกล้ๆกับดอกไม้ดอกที่หนึ่งนะครับเมื่อเดินไปก็ต้องทำการเลี้ยวนะครับ เอ เขาจะต้องหันขวาหรือหันซ้ายนะ หันไปด้าน ขวามือใช่ไหมครับ แล้วก็ไปยังดอกไม้ดอกที่สองนะครับแล้วสุดท้ายครับไปทำภารกิจที่รังผึ้งนะครับในการผลิตน้ำผึ้ง นะครับลองดูก่อนนะครับว่าคำสั่งที่ให้มานะครับมีข้อผิดพลาดอะไรขึ้นบ้างนะครับสังเกตดูดีๆนะครับเดี๋ยวคุณครูจะคลิกที่เริ่มนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับเกิดข้อผิดพลาดขึ้นขณะที่ผึ้งทำการหันขวาแล้วนะครับแต่ผึ้งไม่ยอมเดินทางไปยังตำแหน่งของดอกไม้ดอกที่สองนะครับไปสังเกตดูนะครับว่าในคำสั่งที่ให้มานะครับมีอะไรผิดปกติครับ ไปข้างหน้านะครับเก็บน้ำหวานไปข้างหน้าหันขวานะครับแล้วเก็บน้ำหวานในทันที สังเกตดูนะครับผึ้งยังเดินทางไปไม่ถึงดอกไม้ดอกที่สองนะครับแสดงว่าต้องเพิ่มอีกหนึ่งคำสั่งนั่นคือคำสั่งอะไรครับ ไปข้างหน้าใช่ไหมครับลองเพิ่มดูนะครับ สังเกตดูด้านบนนะครับพื้นที่ทำงาน สิบทับสิบ บล็อกแสดงว่าคำสั่งนั้นเป็นจำนวนที่ถูกต้องแล้วนะครับแต่ภารกิจจะสำเร็จหรือไม่ต้องลองดูผลลัพธ์ครับ คลิกไปที่ตั้งค่าใหม่ครับ แล้วคลิกไปที่เริ่มครับสังเกตดูเจ้าผึ้งน้อยของเรานะ ว้าว เป็นยังไงบ้างครับ ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเมื่อพบข้อผิดพลาดนะครับ เด็กๆไม่ต้องตกใจนะครับ ทำการค้นหาคำสั่งนะครับ ทีละคำสั่งนะครับ เมื่อพบคำสั่งผิดพลาดนะครับ เราก็ทำการทำไมครับ แก้ไขให้ถูกต้องนะครับ แล้วสังเกตผลลัพธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ จนกระทั่งได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับเด็กๆ ในกิจกรรมนี้นะครับยังมีภารกิจที่เหลืออยู่นะครับ เด็กๆจะต้องพิชิตภารกิจที่เหลืออยู่ให้ครบตามกำหนดนะครับ สู้ๆนะครับ เอาละครับนักเรียนอย่าลืมนะครับ หลังจากที่เราปฏิบัติกิจกรรมเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมบันทึกนะครับผลการปฏิบัติกิจกรรมของเราด้วยนะครับ ว่าสิ่งที่เราทำไปนะครับ ในข้อที่หนึ่งนักเรียนสามารถเข้าเว็บไซต์ได้ไหมครับ น่าจะคล่องแคล่วกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ข้อที่สองการเลือกบทเรียนครับ สามารถเลือกได้ถูกต้องไหมครับนะถ้าไม่ถูกต้องทำกิจกรรมไม่ครบนะนะครับ ข้อที่สามครับ เมื่อเลือกกิจกรรมเสร็จแล้ว เด็กๆสามารถหาข้อผิดพลาดได้พบไหมครับ ไม่น่ายากใช่ไหมครับ เพราะเราสามารถตรวจสอบทีละขั้นทีละตอนได้นะครับ และข้อที่สี่ครับ เมื่อพบข้อผิดพลาดแล้ว เด็กๆสามารถแก้ไขให้กลายเป็นคำสั่งที่ถูกต้องได้ไหมครับ น่าจะได้ใช่ไหมครับ พวกเราเก่งกันอยู่แล้วนะครับ แล้วสุดท้ายครับ ผลลัพธ์ที่ออกมานะครับ เมื่อเราคลิกให้ ทำงานครบทุกคำสั่งแล้วนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ น่าจะผ่านครบทุกกิจกรรมนะครับ ก็ติ๊กนะครับ ตามที่เราทำกิจกรรมไปได้เลยนะครับ คราวนี้เรามาสรุปนะครับการเรียนรู้ของเรานะครับ ว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปนะครับ เราได้มีประสบการณ์นะครับ จากการฝึกฝนเนี่ยมีอะไรกันบ้าง นะครับ เด็กๆจะพบว่าเมื่อเราเขียนโปรแกรมใช่ไหมครับ บางครั้งเนี่ยจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะครับ เราก็ต้องทำการตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะครับ โดยทำยังไงครับทำการพิจารณานะครับทีละคำสั่ง นะครับ แล้วถ้าจะให้ดีนะครับ เราต้องฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ นะครับ และถ้าเป็นไปได้นะครับ หลังจากที่เราฝึกฝนการเขียนโปรแกรมของเราแล้วนะครับ อย่าลืมครับไปช่วยตรวจสอบการเขียนโปรแกรมของเพื่อนๆด้วยนะครับ จะได้เป็นการฝึกทักษะในการหาสาเหตุของปัญหาได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เอาละครับเด็กๆ หลังจากที่เราทำกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้แหละครับ เด็กๆ ส่งตัวแทนนะครับออกมานำเสนอผลงานของเรานะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนกิจกรรมในการเรียนรู้กันนะครับ ถ้าเด็กๆเรียนอยู่ในห้องเรียนนะครับ ก็ออกมานำเสนอหน้าห้องเรียนได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราเรียนเป็นลักษณะของออนไลน์ทำยังไงครับ ก็ส่งตัวแทนนะครับออกมานำเสนอนะครับ ผ่านทางช่องทางนะครับ ที่คุณครูติดต่อสื่อสารกับเรานะครับ ในการเรียนออนไลน์กันได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมนะครับ สิ่งที่เราแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ จะเป็นการทำอะไรครับ เป็นการฝึกฝนการนำเสนอนะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ดีๆแก่กันด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆหลังจากที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับเราจะพบว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะครับมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้าง นะครับอย่างแรกก็คือทำอะไรครับ ตรวจสอบและแก้ไขข้อผิดพลาดของโปรแกรมใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าผลลัพธ์ออกมาถูกต้องเนี่ยก็ไม่มีปัญหาใดๆนะครับแต่เมื่อใดก็ตามถ้าผลลัพธ์ไม่ถูกต้องเราต้องรู้จักวิธีใช่ไหมครับว่าเราจะหาข้อผิดพลาดนั้นได้อย่างไรแล้วเมื่อหาเจอแล้วเราจะแก้ไขและตรวจสอบผลลัพธ์อีกครั้งหนึ่งได้อย่างไรนะครับอันนี้โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับ แล้วสิ่งเหล่านี้เด็กๆฝึกฝนไว้เพื่ออะไรครับ นำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง นำไปใช้ทำอะไรครับสามารถนำไปอธิบายให้กับเพื่อนๆนะครับที่ไม่เข้าใจนะครับในเรื่องของการเขียนโปรแกรม เพื่อจะได้เขียนโปรแกรมได้อย่างถูกต้อง นะครับแล้วก็นำไปปรับใช้ในการหาสาเหตุของการแก้ปัญหาต่างๆได้ด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับ คราวนี้คุณครูนะครับมีแบบทดสอบชวนคิดนะครับท้าทายพวกเรานิดนึงนะครับมาดูข้อแรกกันก่อนเลยนะครับข้อแรกถามว่าการตรวจสอบแก้ไขข้อผิดพลาดของโปรแกรม ควรทำลักษณะใดโอ้นี้เป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับในการเรียนรู้ในวันนี้นะครับเด็กๆคิดว่าน่าจะเป็นข้อใดครับหนึ่ง สอง สามหรือสี่ครับ น่าจะเป็นข้อไหนนะ มี keyword หรือคำสำคัญนะครับอยู่ในตัวเลือกของเราอยู่นะครับสังเกตดีๆนะครับ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ ข้อไหนครับ ข้อที่สี่ครับโอ้โหเก่งมากๆเลยครับนั่นก็คือทำอะไรครับทำการตรวจสอบการทำงานทีละคำสั่งนะครับเพราะว่าถ้าเราดูในภาพรวมเนี่ยบางครั้งสังเกตไม่เห็นข้อผิดพลาดนะครับแต่ถ้าเราพิจารณาดูทีละคำสั่งนะครับเราจะพบทันทีเลยว่ามีคำสั่งใดที่ผิดปกตินะครับหรืออาจจะเกิดจากการเรียงลำดับคำสั่งที่ผิดพลาดไปนะครับเราก็จะแก้ไขให้ถูกต้องได้นะครับโอ้โหเยี่ยมมากๆเลยครับอีกสักข้อหนึ่งนะครับเด็กๆข้อนี้นะครับมีตัวอย่างชุดคำสั่งให้นะครับแล้วให้พวกเราพิจารณาดูนะครับว่าคำสั่งนี้นะครับเป็นคำสั่งที่ให้ตัวละครนะครับเคลื่อนที่เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะครับโดยมีฐานของรูปสามเหลี่ยมยาวหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยนะครับสังเกตดูดีๆนะครับ คำสั่งหมายเลขใดครับที่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น คำสั่งหมายเลขหนึ่ง สอง สามหรือสี่ครับคิดว่าเป็นหมายเลขใดครับค่อยๆดูนะครับ หมายเลขใดครับเด็กๆบางคนยิ้มยิ้มแล้วแสดงว่าพบแล้วใช่ไหมครับบอกคุณครูหน่อยครับหมายเลขใดครับ หมายเลขสามนะครับเพราะอะไรครับ จุดกึ่งกลางของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับควรอยู่ที่ ตรงกลางพอดีใช่ไหมครับในโจทย์บอกว่า ฐานของรูปสามเหลี่ยมนะครับยาวหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยเพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งก็คือเจ็ดสิบห้าหน่วยนั่นเองโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับแสดงว่าถูกทั้งสองข้อเลยนะครับเก่งมากๆครับ เป็นอะไรบ้างครับเด็กๆ การเรียนรู้ในวันนี้นะครับ เด็กๆคิดว่าพวกเราแต่ละคนนะครับ ผ่านจุดประสงค์การเรียนรู้ทั้งสามข้อไหมครับ มาดูข้อแรกเลยครับ อธิบายเกี่ยวกับข้อผิดพลาดของโปรแกรม เราทราบไหมครับว่าข้อผิดพลาดของโปรแกรมนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ มีวิธีการตรวจสอบได้อย่างไรครับ แล้วเมื่อตรวจสอบพบแล้วจะแก้ไขได้อย่างไรนะครับ ถ้าเด็กๆทราบสิ่งเหล่านี้นะครับ แสดงว่าผ่านจุดประสงค์การเรียนรู้ทั้งข้อหนึ่งและข้อสอง นะครับ ผ่านสองข้อแล้วนะครับ ไปดูข้อสุดท้ายครับ เห็นความสำคัญและประโยชน์ของการตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรม เด็กๆสามารถบอกได้ไหมครับว่า กิจกรรมในวันนี้เราฝึกฝนเพื่อได้ประโยชน์อะไรบ้าง ต่อตัวเราเองนะครับ แล้วประโยชน์นั้นสามารถนำไปส่งต่อให้กับคนรอบข้างนะครับ หรือว่าเพื่อนๆของเราได้อย่างไร นะครับ เด็กๆสามารถบอกได้ใช่ไหมครับ ในกิจกรรมก่อนหน้านี้ที่คุณครูถามไปนะครับ แสดงว่าวันนี้เด็กๆทำไมครับ สามผ่านเลยนะครับ เก่งมากๆครับ ในครั้งหน้านะครับ จะเป็นกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องใดนะครับ มาติดตามกันนะครับ วันนี้ครูโจลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ